ผู้ใหญ่ครับตำบลอีเซ ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ
อ๋อพรพ่อ พรพ่อภูดิน
ท่านพ้นตาครับ
อ๋อพรพ่อภูดินท่านผู้ชม
ววุโส ท่านบอกว่า อาจจะนั่งฟังในพิธีเปิดท่านบอกว่าท่านมียาว วันนี้ได้ชมแน่นอนครับจากทีมอาจารย์ก็พร้อมที่จะบรรยายให้ท่านประธานในพิธีได้ฟังและก็สนุกสนานนะครับ
เป็นทีมเรือพรพ่อภูดินกำลังจะ
ไปด้วย บรรยากาศนะครับที่
บรรจุฝีพายนะครับเข้าสู่
ถือว่า ใกล้ๆจะปิดน้ำนะโครงการแข่งเรือเสร็จก็จะแต่พี่น้องนักพากย์ทีมงานคือพูดข้าวเหนียวเมื่อไหร่จะได้ปีใหม่วันนี้ยังไม่ได้เสนอครับท่านประธานครับ
ลำเรือ สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม
ขอบคุณทีมงานขนมนิวนะครับสุรินทร์ทีวีด้วยวันนี้ร่วมกันถ่ายทอดสดไลฟ์สดให้ได้ชมกันทางบ้านนะครับยังไงก็ภาพคมชัดเสียงชัดเจนหรือไม่ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกัน
ชมบรรยากาศตอนนี้
แม้จะเป็นฝีพายบ้านๆ
ทีมฝีพายกำลังนำเรือลงสู่สนาม
แต่ถือว่าว่ายร่วมมาตรฐานด้วยท่านผู้ชมใช่
ให้เต็มลำนะแล้วต่อจากนั้นก็จะขึ้นไปที่ต้นทุ่นเพื่อที่จะ
วันนี้ไม่ธรรมดานะครับท่านอาจารย์
ทำการปล่อยลงมานะครับ
ฝีพาย อีสานของเรานี่ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวใช่ แล้วเดี๋ยวจะคิดว่าวันไหนนะคนอีสานบ้านเราฝี
เราเคยเจอสนามป่าเตียน ที่ของผู้บรรยาย เดี๋ยวครับออกก็ไม่เห็นแล้วก็เข้าสู่พิโค้ง แต่ดีนะครับที่มีผ้าขาวม้าลายสก๊อตบอกว่านั่นคือเส้นชัย ได้ดูด้วยนะครับ วันนี้ บอกเลยว่าเราต้องการปะทะกันเดียวนะครับเราต้องใช้ลำน้ำก็มีความลึกพอสมควรแต่ก็อันตรายก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีตอหม้ออยู่น่าจะเป็นตอแคนหรือตอดุ เดี๋ยวครับพี่น้องสนามแล้วเชิญครับเข้าสู่จุดหมายเลยครับท่าน นะครับบัดนี้ เวลาล่วงเลยมาจะเที่ยง ครับแล้ว เพื่อเปิดหัวเตียงมาจากที่เรื่องครับรวมกันตัดแผ่นมือส่งหัวกับลูกน้ำสีหนึ่งนะครับผู้ชม เชิญครับมาแล้ว ครับ เมื่อมีสันทะตอบว่า ตีกันนะ เราจะทำการแข่งขัน ฟังเสียงปีกองดังขึ้นมานั้น
กำลังเช็คความพร้อมจะได้ให้ลงตัวเวลาพายก็จะได้ไปในทิศทางที่เดียวกัน จะได้ไปอย่างความเร็วสวยงามเข้าสู่เส้นชัยอย่างเรียบร้อย
ผู้ต่อกรกับสิงห์ตะวัน หลังจากหลอกสนามแล้ว นี่แหละครับคู่เปิดหัวจั่วปฐมฤกษ์ จะได้ทำการแข่งขันลงมาในเที่ยวแรก สลับเวลานะครับท่านสงกรานต์คิดจริงครับ ปลัดอำเภอนะครับท่านปอวุโสวันนี้ท่านได้กล่าว การเปิดรายงานผมนั่งฟังแล้วชื่นใจนะฮะชื่นใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยชม การแข่งขอบสนามแบบนี้นะฮะวันนี้เป็นอย่างสูงสุดครับขอบคุณครับ ท่านเดินทางมาบอกว่าจะชมนะครับเรือยาวกีฬาประเภท
เอาได้เปรียบเลย
เป็นกีฬาที่ใช้
เดียวครับท่านประธานครับที่ใช้นักกีฬาแข่งเรือพายสองฝั่ง
นักกีฬาเป็นจำนวนมากที่สุดในกีฬาทั่วๆไปนะครับคือ
คู่ละ 40คน 80 คนนะฮะ
กีฬาแข่งขันเรือยาวนั่นเองมีตั้งแต่ 30 ฝีพาย
กับเวลาแล้วนักกีฬา ก็จะเป็นประมาณ 4-5 คน
40 ฝีพาย 55 ฝีพายเป็นลำดับ
ถือว่าไม่เกิน 4รุ่น นะครับที่พายวิ่งแข่งขันแต่ตอนนี้
เรียงกันมาตามลำดับท่านผู้ชม ขั้นต่ำเขา 5 ฝีพาย
นักกีฬาต้องใช้เล็กถึง40 คน4 คนให้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความร่วม
8 ฝีพาย แล้วแต่พื้นที่บางสนามนะครับสนามนี้เป็นสนามที่ 40 ฝีพายนั่นเอง
กันและสามัคคีและพร้อมเพรียงด้วยนะครับท่านประธานถ้าไม่มีความพร้อมเพรียง เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ ไม่กี่นาทีก็จะปล่อยออกมาแล้วครับ
ความห่วงใยครับยิ่งเข้าสู่หน้านะครับก็อยากเห็นท่านผู้ชมที่นะครับ
บ่ได้นอนเมื่อคืน
เพราะว่า
นอนน้อย
หน้าหนาวนี้
รอบหน้ารอบหน้า เดี๋ยวเจอบอลลอนทองเนี่ย
พูดง่ายๆเลยว่า ค่อนข้างจะมืดเร็ว
เจ้าก็หลับ
นะครับกับวันศุกร์ นะครับฉะนั้นก็ความเคารพครับ
แต่ว่ากะทิไปหลังไหนมาว่าพายนหมู่ก็ได้
ฝ่ายผู้จัดการเรือด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงและ
ของโครงการครับท่านอาจารย์พิทยาครับ
ลุง เอาหมอหน่อยๆขึ้นมาเลยเดี๋ยวบักติ๊บไปนั่งเดียวท้ายเดี๋ยวมันจังสิบ่อันนี้หมู่
ท่านนางสาวรัชนีครับเชียงหอมครับนักวิชาการวัฒนธรรมนะครับผู้จัดโครงการนี้ขอบคุณมากมายนะครับ
แม่นๆนับขึ้นมาเลย
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มองเห็นในด้านวัฒนธรรมศาสนานะครับถือว่ามีทุกเดือนครับเป็นเดือนวารีที่สองของเป็นที่อาจารย์
เป็นเรือพรพ่อภูดินท่านผู้ชมกำลังเช็ค
ถือว่า เรือเราก็แข่งเรือ
ฝีพายขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ
นะครับ
กำลังเช็คความ
ตอนนี้ก็ถือว่าการแข่งเรือนั้นพี่น้องชาวเรือให้เกียรติพี่น้องช่วยกันก็เลยครับหลายสิบสนามที่
38
สิงห์ตะวันนาวาท่านผู้ชมที่วิ่งอยู่ขณะนั้นน่ะ
มีโอกาสได้ชมช้าง นะครับการเรือขอบสนาม ไม่ว่าจะในภาคพื้นแดนอีสานและ16 จังหวัด17 จังหวัดน่าจะเป็นครบนะฮะ
แม่นครับ
ถึงครับพี่น้องชาวเรือครับพร้อมแล้วยกมือขึ้นปล่อยเลยครับ
มาแม่
แล้วก็คงจะให้เวลาอีกประมาณไม่เกิน15 นาทีครับในการประลองเรือ นะครับว่า จะลงจากสนามนั้น ก็ต้องประลองเรือใน ว่าน้ำแห่งนี้จะต้อง ออกมาสักกี่หมากพาย
มีสายบ่ผู้หนึ่งขาสายผู้หนึ่ง
นะครับถึงจะเดินได้15 นาทีเริ่มจากนี้ไป เชิญพี่น้องชาวเรือครับที่จุดหมายได้เลย นะครับก็ต้องใช้ความเด็ดขาดตรงนี้ด้วย
มีบ่หัวก็ได้เราสิไปนั่งสายมีบ่
นะครับไม่งั้นไม่เสร็จนะครับต้องเข้าใจที่แรกพี่น้องสิงห์ตะวันนาวาครับร่มน้ำสีแดง เจอทีมงาน น้ำเงินครับร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นหน้าที่ของเทพบัลลังก์ทอง แล้วจากนั้นที่ที่สองครับมาพบกับพรพ่อภูดิน โอ้ก็ถือว่าเรือดีเช่นกัน เจอเจ้าแม่ขวัญใจคำไหลก็ท่านผู้ชมเที่ยวที่สอง 15 นาทีจากนี้ไปมีค่าเหลือเกิน
สิงห์ตะวันนาวาที่หลองสนามแล้วกลับลำเลียงขึ้นที่ขึ้นใหม่เลยครับ เจ้าแรกของท่านครับตอนนี้ ท่านประธานในพิธีและท่านนายกนะครับอยากชมมากมายว่าสิงห์ตะวันนาวานั้น หนึ่งครับเทพบัลลังก์ หัวเรือขึ้นสู่จุดปล่อยนะครับตอนนี้เวลาจะประมาณอยู่ที่ สิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำสีแดง เทพบัลลังก์ทองร่องน้ำสีเงินตามสู่ที่ใหม่เลยครับ
ไปแล้วท่านผู้ชมพรพ่อ ออกไปแล้ว พรพ่อภูดินนะครับ
เชิญเลยนะครับ พี่น้องทีมเรือสิงห์ตะวันนาวาครับ เป็นคู่แรกเที่ยวแรกสิงห์ตะวันนาวาร่องน้ำแดง
เทพบัลลังก์ทองครับ
เทพบัลลังก์ทองร่องน้ำสีน้ำเงินครับเที่ยวแรก นำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับ หลังจากลองสนามแล้ว
ตอนนี้ทีมเรือกำลังนำเรือขึ้นไปสู่ต้นทุ่นนะครับท่านผู้ชมพรพ่อภูดินนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ
นี่ จากวัดโพบัลลังก์ตำบล
บนนั้นอาจารย์ชมได้ความสูงทีเดียวดูสิกองเชียร์ อันนี้ถ่ายไปมุมสูงท่านผู้ชม ต้นทุ่นอยู่ทางฝั่งนู้นท่านผู้ชมไกลมากเลย ปีนี้เขาปรับเปลี่ยน ใหม่ ชมเก็บภาพบรรยากาศแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามชมในช่วงเขาปล่อยเรือมากันแล้วกันนะครับผิดพลาดประการใด
ก็ถือได้ว่าเกือบจะเป็นสนามสุดท้ายผู้ชม
ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
กับการแข่งขันเรือยาว นะครับ